อ๋อสวัสดีฮะ หน่อยสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับวันนี้ มาดูการปั่นอ่า น้ำครับวันนี้กึ่งบกกึ่งน้ำครับผม สำหรับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนี่ครับ บินสายนะครับผม เจ้าของพอใจในผลงานนะครับ เห็นเร่งเครื่องแรงนี่ยิ้มเลยนะครับปรืด ถ้าไอแบบไม่เร่งนี่ สมุยสมุยสมุย อันนี้โอ้ได้ยินเสียงเครื่องเดินแรงเดินเร็วก็ ยิ้มเปื่อยๆอยู่ครับถูกใจ นี่ ป๊าบ โอ้ โอ้ คนนี้จะเบาเครื่องไม่ได้นะครับถ้าเร่งเกียร์แรงแล้วมันต้องปล่อยตามปืดลงปูดเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นเม็ดข้าวซื้อนะครับมีสีดงสีแดงติดมาเงี้ยครับ เม็ดพันธุ์ข้าวซื้อแน่นอนครับ ปาบนะครับเดินเบาไม่ได้นะถ้าติดเครื่องเลยว่ะ อยู่แจ็คจะเดินไปทำไมเดี๋ยว <laughs> เดินฝั่งนี้ก็ได้ไปเก็บลวดโอ้ยอม เออ เริ่มมาแล้วเริ่มโหดแล้ว ฟับฟับ ดับมิดเลย คุยซ่อนคุยซ่อนล่ะนิดนึง เออ โอ้นู่นนู่นนู่น อันนี้ทำมีปลามขึ้นแล้วอันนี้ไม่ค่อยมี อ่ะคลิปนี้ก็สมญาตบัตรคลิปไปให้เซ็นบัตร การเจริญริงต่อคิวเนียน มาตามตีเลยกับเปียกเปียนบัตรอ่ะ อ่าไงนี้ก็บานเปลี่ยละออบัตรมุครัวเราบัตรจุ่มเนียนนะบัตร อืม รามตื่นโปรก็ฉับครัวเนื้อบัตรไงนี้ชามนี่พลิงเจียบัตร ก็สมญาตบัตรคลิปไปให้บัตรได้มาติดตามตอนต่อไปชมบัตรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตาม ไกลๆครับ อ่าไปให้บัตร